โอเคนะครับ ก็พาชมดูห้องกันเรียบร้อยนะครับโอ้เหงื่อแตกเลยนะครับนักเกตก็นะครับมาดูหน้างานให้นะครับ ทางผู้ออกแบบและสถาปนิกนะครับ ก็นะครับท่านใดสนใจนะครับ อยากให้ทางบริษัทยังซันเอ็นเตอร์ไพรส์หรือ YS-FITTING นะครับ ไปดูหน้างานหรือมีแบบแล้วส่งมาให้ผมถอดแบบให้ หรือให้น้องสอบถามสินค้าไปทาง Line OA ทาง Line บริษัทนะครับ ก็สอบถามเข้าไปได้นะครับ YS นะครับ คำนึงถึงเรื่องของจินตนาการของแสง จินตนาการของผู้ออกแบบนะครับ การออกแบบนะครับมีจินตนาการนะครับ ไฟของ YS จะตอบโจทย์ให้ผู้ออกแบบและดีไซเนอร์ ตามตรงตามจินตนาการของท่านนะครับตาเก๋ช่วยท่านได้นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าที่ไหนอีกนะครับ ก็จะมาถ่ายดูหน้างานให้เห็นกันเลยนะครับว่าเราทำงานจริงและจบทุกงานนะครับ จินตนาการสำคัญนะครับผู้ออกแบบนึกถึง ไฟตกแต่งงาน built-in ไม่ว่าจะ fitting นึกถึงบริษัทอย่างงาน Enterprise นะครับ หรือ YS-FITTING นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับตาเก๋จะไปหาท่านทุกที่ ทุกพื้นที่ไม่จะลำบากลำบนขนาดไหนตะเข็บชายแดนไปหมดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้วครับ